วันนี้เอาคาวาซากิ ที ดี สองสี่ หลังจากที่ ก่อนหน้านี้ เราใช้เข็มเดิมเข็มเร่งนะครับของของเขาจากญี่ปุ่น มันไม่แรงมันไม่ถูกใจวัยรุ่นครับ ผมก็เลยจับการเปลี่ยนเข็มเร่งใหม่ มันแรงขึ้นมาอีก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ผมคิดว่างั้นนะเพราะเรารู้สึกได้ จริงๆวันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะไปลองตัดนะครับให้ให้ที่แมนลองตัดดูนะครับ อ่าฟังเสียงก่อน อ๋อลืมเปิดสวิตช์อีกแล้ว อ่า ตากล้องหลบหน่อยตากล้องหลบหน่อย มันแว็บเทคนิคครับมันแว็บเทคนิค เดี๋ยวเราจะจะไปลองตัดงานจริงดูนะครับว่า เหตุใดคาวาซากิ ถึงอ่า ถึงถูกใจ บางกลุ่มนะครับที่เขารักคาวาซากิ นะครับที่ไม่ยอมเปลี่ยนแบรนด์เลยนะครับเดี๋ยวผมจะลองดูว่า อ่ามันดีแค่ไหนนะครับ ตัวนี้น้ำหนักไม่มากนะครับน้ำหนักไม่มากครับผมว่าห้าโลกว่า ห้าโลกว่า เป็นถังบนคาบูลูกลอยแฮนด์ขยับได้แฮนด์โยกได้นะครับ แฮนด์โยกได้อิสระตามต้องการเวลาเราตัดในซอกในในซอยอะไรเงี้ยมันได้นะฮะ อ่าตัวนี้เดี๋ยวเราไปลองงานจริงดูนะครับว่ามันสมคำล่ำลือหรือไม่กับ ที ดี สองสี่ คาวาซากิเดิมๆจากญี่ปุ่นนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้เอาไว้เท่านี้กันครับเดี๋ยวไปรอตัดดูก่อนครับสวัสดีครับ